อดผักบุ้งเฮา เก็บยอดผักไปไว้กิน คาบขี้ตมดำๆดีอยู่ขันมามาอีกก็สิได้กินอยู่ดอกเนาะขันมาอีกก็คือสิว่า บ่คือแล้วล่ะ ตัวเลี้ยงนะ มาตู้เลี้ยง ตัวเลี้ยงนะ มาตู้เลี้ยง ไม่มีอะไรเลย <laughs> มาถึง ท่วมหลายจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สมีแหละค่ะพี่น้อง ไม่มีอะไรเลย <laughs> มาถึงพาด สิพามายกเบิ่งป่าพี่น้อง ถืกบ่ เบิ่ง น้ำมันแห้งล่ะ เบิ่งวางนี่ดิพี่น้อง วางนี่นี่เขาก็ได้ นี่ก็คือหอยเนาะค่ะหอย คลอง ห้วยคุ้มปูน งามหลายจนล่มเนาะ ฟังนี่ก็ ดูข้าว กัดมากินว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งเพิ่นพี่น้อง เขาน้ำท่วม บุ้งคันเทนา เบิ่งเขาน้ำท่วมพี่น้อง น้ำแห้งแล้ว บุ้งคันเทนา ดำมันที่นี่เขา เป็นคราบ กี่คนเนาะเบิ่งเขาน้ำท่วมพี่น้อง น้ำแห้งแล้ว พี่น้อง ถือกป่าบ่ เบิ่ง ท่วมหลายจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สมีแหละค่ะพี่น้องมากินว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งเพิ่นพี่น้อง เขาน้ำท่วม ไม่มีอะไรเลย <laughs> มาถึง นาไฮ่ใหญ่ไฮ่ใหญ่เนาะน้ำท่วมมาหันพี่น้องบ่เห็นไป เพิ่น แม่โพธิ์ศกแม่ คงคาเพิ่นรักษาอยู่นี่เพิ่นสิได้เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำให้เนาะ มันมีแนวมา เบิ่ง น้ำมันแห้งล่ะ เบิ่งวางนี่ดิพี่น้อง วางนี่นี่เพิ่น แม่โพธิ์ศกแม่ คงคาเพิ่นรักษาอยู่นี่เพิ่นสิได้เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำให้เนาะ มันมีแนวมา งามหลายจนล่มเนาะ ฟังนี่ก็ ไม่มีอะไรเลย <laughs> มาถึง เขากำลังตั้งท้องจักสิได้ส่ำใดเนาะ ปลาเต้นดองแดงดองแดงตัวนั้นน่ะ นาไฮ่ใหญ่ไฮ่ใหญ่เนาะน้ำท่วมมาหันพี่น้องบ่เห็นไป กัดมากินว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งหันพี่น้อง เขาน้ำท่วม ยอดผักบุ้งเฮา เก็บยอดผักไปไว้กิน เบิ่ง น้ำมันแห้งล่ะ เบิ่งวางนี่ดิพี่น้อง วางนี่นี่ งามหลายจนล่มเนาะ วางนี่ก็พี่น้อง ถือกปลาบ่ เบิ่ง น้ำมันแห้งล่ะ เบิ่งวางนี่ดิพี่น้อง วางนี่นี่ ท่วมหลายจ้ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สมีแหละค่ะพี่น้อง ปาด สิพามายกเบิ่งป่าพี่น้อง ถืกบ่ ตามคำเสียของโบราณเพิ่นว่า เขางาม งามหลายจนล่มเนาะ ฟังนี่ก็ เขาก็ได้ นี่ก็คือห้วยเนาะค่ะห้วย คลอง ห้วยคุ้มปูน ไม่มีอะไรเลย <laughs> มาถึง มึง น้ำมันแห้งล่ะ เบิ่งวางนี่ดิพี่น้อง วางนี่นี่ หน้าถ้ำก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ตุเลียงนะ มาตุเลียง กัดมากินว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งหั่นพี่น้อง เขาน้ำท่วม เขาก็ได้ นี่ก็คือห้วยเนาะค่ะห้วย คลอง ห้วยคุ้มปูน เบิ่งเขาน้ำท่วมพี่น้อง น้ำแห้งแล้ว ค่ะ ขี้โคลนขี้ตม เอา ตัวอะไรเมื่อกี้นี้ แลบๆไปวันนึงเนาะ น้ำแห้งแล้ว เขากำลังม่านจักสิได้ส่ำใดเนาะนี่เนาะ ท่วมหลายจ้ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สมีแหละค่ะพี่น้อง เก็บผักบุ้งไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้องนี่ยอดงามเห็นไหม ยอดสวยมากเลยเบิ่งเขาน้ำท่วมพี่น้อง น้ำแห้งแล้ว บ่ตาย มันก็อยากให้คนได้กินอยู่ ดำมันที่นี่เขา เป็นคราบ กี่คนเนาะ นาไฮใหญ่ไฮใหญ่เนาะน้ำท่วมมาหันพี่น้องบ่เห็นไป หน้าถ้ำก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง กัดมากินว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งหั่นพี่น้อง เขาน้ำท่วม กัดมากินว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งหั่นพี่น้อง เขาน้ำท่วม เขาก็ได้ นี่ก็คือห้วยเนาะค่ะห้วย คลอง ห้วยคุ้มปูน ยัง ในน้ำก็ไม่มีปลาเนาะเนี่ยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ อันนี้ล่มแล้วมันเนี่ยพี่น้องเขานี่นะเพิ่นน่ะนะ ดูข้าว กำลังตั้งท้อง ดำ หน้าถ้ำก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ท่วมหลายจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง มันต่ำเนาะ ต่ำมันก็เลยท่วมคักนี่ มันลิดสีดแซดแล้วอาจสิบ่ได้หลายดอกหม่องนี้ กัดมากินว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งหั่นพี่น้อง ข้าวน้ำท่วม ปาด สิพามายกเบิ่งปลาพี่น้อง ถืกบ่